สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ อุตส่าห์ซ่อน แต่เม้นทำโป๊ะ อุ๊ต๊ะ! ณิชาโพสต์ภาพใหม่ แอบซ่อนรูปโตโน่ไว้ สุดท้ายดันโป๊ะเพราะเม้น แอบอยากเผยมุมมุ้งมิ้ง ลงภาพหวานใจหนุ่มโตโน่ภาคิน ไปช่วยถือถุงช้อปปิ้งให้ แต่นางเอกสาวคนสวย ณิชา ณัฐณิชา ไม่กล้าพอ เหตุแอบซ่อนภาพน่ารักน่ารักภาพนี้เอาไว้ ในเซตภาพอันดับที่ 3 ไปเลย เรียกว่าแฟนๆใน IG แค่ไถผ่านคงอาจพลาดมุมสวีทหวานของโตโน่ไปเลย หากไม่ได้ชาวด้อมโน่ตัวจริงที่สังเกต สังกาทุกอิริยาบถมาช่วยแซวความคลั่งรักของณิชากันให้พึบในคอมเมนต์ ว่าแต่จะลงทีหลังหนหน้า ขอแอบแนะนำว่าให้ลงแบบ combo set ไปเลยจ้า ถือซะว่าแบ่งปันความฟินให้ชาวด้อมได้กรี๊ดไปด้วยกันเนาะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ